สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับคลิป ที่สุดแห่งปีนะคะของวานะคะที่คลิปนี้นะคะจะพูดถึงเครื่องสำอางที่ชอบใช้ประจำปี 2558 นี้นะคะคือใช้บ่อยมากชอบ love มากประมาณนั้นเริ่มที่ cleansing water แล้วกันเนาะมันก็เกี่ยวกับเครื่องสำอางนะคะปีนี้นะคะที่ love ที่สุดจริงๆอ่ะก็มี2ตัวนี้นะคะก็คือไม่รู้ว่าจะ แยกยังไงดีนะแต่ว่ามันมีข้อดีข้อเสียของมันละกันนะคะข้อดีก็คือเช็ดทำความสะอาดล้างสะอาดอะไรเงี้ยเหมือนกันทั้งคู่แต่ข้อเสียก็คืออันนี้มันไม่มีขายในเมืองไทยตัวนี้คือ Garnier Micellar Cleansing Water นะคะวาก็กรีดร้องอยู่สักพักหนึ่งแล้วเวลามีโอกาสได้ไปซื้อตุนมาก็ตุนมา 2-3 ขวดเลยนะคะส่วนตัวนี้หาซื้อง่ายในเมืองไทยก็ราคาโอเคแล้วก็วาทำเป็น เปรียบเทียบ cleansing เอาไว้นะก็รู้สึกตัวนี้เช็ดสะอาดคือมันไม่ได้แตกต่างจากอื่นมากตัวนี้เช็ดสะอาดในเวลาที่รวดเร็วที่สุดก็เลยชอบเป็นตัวนี้นะคะก็เป็น2ตัวนะจริงๆเลือกไม่ได้จริงๆเพราะว่าชอบอันนี้ชอบอันนี้เลยจริงๆแต่มันไม่มีขายในเมืองไทยก็เลยต้องมี option มาให้เพื่อนๆพอที่จะแบบ ซื้อง่ายด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ clean หน้าเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นบำรุงนะคะบำรุงของว่าเนี่ย ปีนี้เนี่ยต้องยกให้ตัวนี้เลยนะคะก็คือ ฟาโคล่านะคะฟาโคล่า Placenta Extract นะคะหรือเป็นเซรั่มรกหมูนั่นเองนะคะตัวนี้นี่คือกรีดร้องมา ได้สักประมาณครึ่งปีหลังนะคะอันนี้คือที่ใช้อยู่แล้วก็แบบ หมดแล้วนะคะแล้วก็มีตุนอีกมากมายนะคะ ซื้อตุนด้วยแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งค่ะที่ชอบก็คือครีมของเขาเองนะคะครีมของเขาก็คือเป็นตัว ลิฟครีมนะคะตัวนี้คือใช้คู่กันนั่นแหละแล้วมัน happy มากนี่คือการซื้อตุนนะคะเป็นงานตุนของเราเองดีจริงมันดีแบบว่าเปลี่ยนผิวไปเลยตัวนี้ประมาณ 1,300 แต่มีโปรโมชั่นลดครึ่งลดอะไรบ้างก็เหลือ600บ้าง800บ้าง1ฟรี1บ้างนะคะก็ดีดีมากนะพูดถึงสเปรย์น้ำแร่บ้างดีกว่าสเปรย์น้ำแร่เนี่ยบางคนเขาก็จะบอกว่ามันสามารถใช้แบบเป็น skincare อะไรอย่างนี้ไปด้วยได้เลยแต่ส่วนตัวแล้วจะเป็นคนที่ชอบใช้สเปรย์น้ำแร่แบบเพิ่มความสดชื่นอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะที่สุดแห่งปีนี้แน่นอนเลยก็คือโอกุมะนั่นเองนะคะโอกุมะสเปรย์น้ำแร่ มันมีหลายสูตรปีนี้เพิ่งรู้จักว่านางมีหลายสูตรเหลือเกินนะคะแล้วคือว่าเป็นคนที่ใช้แบบต่อเนื่องแบบฉีดเอาเป็น skincare ไม่ได้เพราะว่ามันจะมีสิวผุดเพราะเป็นคนที่ใต้ผิวเนี่ยมีสิวอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใต้ผิวตลอดเวลาแล้วพอเวลาใช้มันจะผุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใช้เพิ่มความชุ่มชื้นเพิ่มแต่งหน้าก่อนแต่งหน้าวันหนึ่งฉีดสักประมาณ 3-4 ครั้งต่อวันอะไรเงี้ยกำลังดีฉีดเพิ่มความชุ่มชื่นอ่ะผ่านไปนะคะก็มาเริ่มที่การแต่งหน้าเลยดีกว่าเนาะแต่งหน้าเนี่ยก็เริ่มที่ Base makeup ปกติไม่ค่อยเป็นคนใช้ base จะใช้อยู่อันเดียวนั่นก็คืออันนี้นะคะ เยินมากนะ ตัวนี้คือ Benefit Professional นะคะชอบมันวามคนผิวผสมก็ทำให้ไม่มันอะไรมากมายเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ช่วยแบบ ตรงจมูกอะไรเงี้ยให้แบบรองพื้นได้ดีขึ้นนะคะ ไปกันที่ รองพื้นต่อเลยนะคะ รองพื้นปีนี้นะจะมาหยิบมาให้ดูเป็นทั้ง High End แล้วก็เป็นทั้ง Drugstore ด้วยนะคะ High End ก็คือตัวนี้เลยที่happy ที่สุดที่ชอบที่สุดในปีนี้จริงๆ มันแบบว่ายี่ห้อหายหมดแล้วดูดีมอมแมมมากนะ มี 2 อันนะคะ อันนี้น่าจะยังพอมองเห็นอยู่ นี่คือ Laura Mercier นะคะ เป็นรองพื้นรุ่น Smooth Finish Flawless Fluid นะคะ ตัวนี้คือคุมมันประมาณหนึ่งเนียน ราคาไม่แพงมากประมาณ1,700 1,800มันคือ work มากชอบตัวนี้มากๆนะคะ ใช้จนเยินใช้จนแบบ นี่ยังไม่หมดนะที่เห็นมันเยินเนี่ยแต่คือแบบพกพาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบพลาสติกไปไปไหนง่ายๆอะไรอย่างงี้เลย ก็ชอบเวลาใช้แล้วมีคนทักมากที่สุดว่าหน้าเนียนจังคือตัวนี้นะคะ แล้วก็มี drugstore อันนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่า drugstore หรือเปล่านะคะ มันคือ Sephora ค่ะ จริงๆ Sephora ว่ามี 2 สี อันนี้คือสีเข้ม อีกสีหนึ่งอ่อนกว่านี้หาไม่เจอไม่รู้ไปไหน ช่วงนี้ไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าในปีนี้เนี่ยว่ากรี๊ดกับตัวนี้มาก ตัวนี้ราคา 850ว่าไม่รู้ว่าจะจัดอันดับอยู่ในไหนนะ มันอยู่ที่ Sephora เป็นยี่ห้อ Sephora เลยนะคะ เป็นรุ่นอะไรอะ Infusion อะไรสักอย่างนะคะของเขานะ เป็นรุ่นหัวบีบๆนะคะ ตัวนี้เนื้อดีมากๆ อยากให้ไปลองนะ พูดหลายรอบแล้วว่าแบบตัวนี้ดีจริงๆ อยากให้ไปลองนะคะ ก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่กรี๊ดสำหรับปีนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายค่ะ ขอหยิบไปอีกตัวหนึ่งตัวนี้เพราะว่ามันราคาค่อนข้างที่จะถูกมากตัวนี้ของ Catrice นะคะ ตัวนี้ว่าซื้อมาจาก EVEANDBOY ราคาตอนที่มันโปรโมชั่นประมาณ 150 บาทเองมั้งจริงๆมันเนื้อมันเนียนลื่นแล้วราคาถูกขนาดนี้นี่คือแบบ เออถูกและดีจริงๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นเก่าหรืออะไรของเขาหรือเปล่าเพราะว่าเอามาลดราคา แต่ว่าชอบมาก ซื้อมาแบบไม่น่าจะเกิน150 บาทตัวนี้ อ่ะ ไปลองหาดูกันนะคะ จบแล้วนะคะ ต่อไปมากันที่แป้งนะคะ แป้งเนี่ย ปีนี้ทั้งปีใช้อันนี้บ่อยมาก มันคือ Bobbi Brown นะคะ ชื่อรุ่นชื่ออะไรไม่มี เพราะว่าตลับเขาแบบไฮโซมาก แต่ไม่อยากจะเปิดเลย เพราะว่ามันแตก มันเพิ่งหล่นนะคะ คือจริงๆมันใช้จนมันแบบ hit pan แล้วอะแล้วมันก็เพิ่งหล่น พอมันหล่นปุ๊บ ทีเดียวเท่านั้นแหละ กลับบ้านเกิดเลยนะคะ แบบเยินมาก แต่ว่าก็ยังใช้อยู่นะ ใช้เป็นแปรงเอานะคะ ก็ให้เขาอยู่อย่างสงบเสงี่ยมเรียบร้อย คือหมดแล้วคงจะต้องซื้อเลยอะตัวเนี้ย เพราะว่ามันดีจริงๆ มันเนียน คือชอบ Bobbi Brown อย่างหนึ่งตรงที่มันสีพอดีผิวมาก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 แบบว่า matte สุดๆนะคะ สามารถไปเลือกสีที่เหมาะกับตัวเองได้จริงๆ แล้วแป้งตัวนี้คือดีมากเนื้อเนียนใช้ง่ายแล้วก็คุมมันนิดๆด้วยนะ แต่ไม่ได้แบบคุมมันหน้า matte นะแต่คือแบบเออโอเค รู้สึกเลยว่าทาแล้วแบบดีอะประมาณนั้นนะคะ ตัวนี้คือใช้ด้วยว่าจะใช้ด้วยแปรงคู่กันปัดอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยนะคะ แล้วก็มาถึงตัวที่เป็น ของถูกบ้างนะคะ ของถูกเนี่ยว่ามี 2 ตัวนะคะ ที่หยิบมา ตัวนี้คือ L'Oreal Matte BB นะคะ ตัวนี้ชอบมากๆ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะคุมมันดีมาก แล้วเนื้อเนียนละเอียดมากเลยนะคะ ตัวนี้ว่าใช้เป็นสี G1 ของ L'Oreal นะ ก็จะชอบตัวนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบใช้แล้วแบบหน้า matte คุมมันดี จริงๆว่าไม่ได้เป็นคนชอบเรื่องหน้า matte ชอบให้หน้าวาวๆแต่ว่ามันใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันก็ดีเนอะมันไม่เยิ้มไม่ไหลดีอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เพิ่งได้ลองรู้จักประมาณปลายเดือนนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ 1028 นะคะ เป็นแป้งที่แบบ drugstore เนาะมันตลับเล็กมาก ตอนแรกเนี่ยเขาก็ส่งมานะแล้วก็เห็นแบบตลับกิ๊กก๊อกแบบเฮ้ยของเล่นหรือเปล่าอะไรอะทำไมมันแบบ มุ้งมิ้งได้ขนาดนี้นะคะ แต่พอแบบได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้มันเป็นแป้งคุมมันที่มันเด็ดมากจริงๆนะ ตัวนี้แบบไม่แพงด้วยนะประมาณ200 300หรือไงสักอย่าง แต่ว่ามันตลับเล็กมากนะแบบมีพับมาให้แต่พับเน่ามากเลยมันอันเล็กนะแล้วเป็นแป้งตัวหนึ่งนะคะ ที่แนะนำนะสำหรับแบบว่าราคาย่อมเยาประมาณนั้นนะคะ โอเค ก็อุ้ยนี่ที่คิดไว้นี่คือแบบไม่ได้คิดว่ามันจะคลิปนานขนาดนี้จะพยายามย่อให้มากที่สุดนะเหลือเยอะมากเลยนะเดี๋ยวก็อ่ะมาต่อไปนะคะ แป้งฝุ่นนะคะที่ใช้บ่อยที่สุดนะคะสำหรับปีนี้แล้วก็ปีที่ผ่านๆมานะว่าก็ใช้จริงๆมีอยู่หลายยี่ห้อแต่ชอบใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ถามว่าใช้แล้วมันดีมันเนียนมัน matte มันอะไรไม่คือรู้สึกว่ามันเป็นแป้งฝุ่นที่ ใช้ให้เป็นแป้งฝุ่นไปเถอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยิ้มไม่ได้แย่นะคะ แต่คือโอเคเป็นแป้งฝุ่นที่แบบลงทุนใช้ซื้อแล้วก็แบบใช้มันยาวนานมากหลายปีมากแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้หมดเร็วนะแบบนานมากกว่าจะหมดก็เป็นแป้งฝุ่นที่ใช้ ในปีนี้นะคะ แล้วมีอีกตัวหนึ่งที่ได้ลองใช้ก็คือแป้งศรีจันทร์แป้งศรีจันทร์เนี่ยใช้ได้นะคะ แต่ว่าไม่ว่ามีความรู้สึกว่า สัมผัสมันสากคือนิดนึงอ่ะมันไม่ได้เนียนลื่นปรืดลื่นปืดแบบนี้นะแต่ว่าอันนั้นจะคุมมันกว่านี้แน่นอนนะคะ ก็ลองดูนะคะแล้วแต่ชอบนะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โอเคนะคะ ต่อไปนะคะมาเริ่มที่แต่งหน้าเลยดีกว่าเริ่มกันที่คิ้วนะคะว่าจะชอบแต่งคิ้วก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ คิ้วเนี่ยต้องบอกว่าปีที่ผ่านมานี่เป็นมหกรรมการ ทำดินสอเขียนคิ้วออกมาของแต่ละแบรนด์แบบเฮ้ยเยอะมากเยอะไปไหนเยอะจริงๆเยอะแบบแล้วทุกอันก็ดีหมดเลยนะคะ แต่ว่า อันที่มันเขียนเข้ามือแล้ว happy ที่สุดของวาเลยก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่ 3-4-5 ปี ที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือตัวนี้ Etude Drawing Eyebrow นะคะของ Etude House นะคะ Eve and Boy 179 แต่ซื้อในอินเทอร์เน็ตประมาณ 70 เหมือนไปซื้อเองที่เกาหลีเลย เวลาซื้อที่วาก็จะตุนทีนึงประมาณ 3 แท่ง 5 แท่งนะคะ แท่งละประมาณ 70 บาทเนาะ ก็ซื้อให้มันคุ้มค่าส่งอะค่าส่งอีก 30-40 ก็ happy นะคะว่าใช้เบอร์ 3 ก็ มัน เขียนง่ายสีโอเค อย่างอันนี้ก็ใช้อยู่มันสีไม่ได้อ่อนขนาดนี้นะ เพราะว่าเขียนออกมามันจะเข้มหน่อย แต่ว่าเราก็ใช้เป็นตัวปัด ให้มัน อ่อนลงเป็นมัสคาร่าปัดคิ้วนะคะ ซึ่งมัสคาร่าปัดคิ้วนะ ก็ปีนี้นี่คือแบบแทบจะใช้ทั้งปีทั้งปีแล้วไม่ได้ใช้อะไรต่ออีกเลย แล้วก็แบบมันอยู่ทนอยู่ยาวอยู่นานมากๆนะคะ นั่นก็คือ L'Oreal Brow Artist Plumper นะคะ ตัวนี้คือตัวที่ใช้จริงจัง เพราะว่าสีมันเป็นสีเหมาะกับสีผมวาสีผมอ่อนตลอดก็จะใช้สีนี้นะคะ ไม่รู้ชื่อสีอะไร แต่เป็นสีที่ถ้าไปซื้อที่เคาน์เตอร์นะจะหมดตลอดเวลาจะเจอแต่สีนี้ สีนี้คือสีเข้มนะคะ ถ้าเป็นคนที่ผมสีเข้มก็ใช้อันนี้นะคะ ดีมากหัวแปรงดูเหมือนแบบหน้าตาโง่เง่าเต่าตุ่นแต่มันดีมากจริง มันแบบ ใช้ดีอ่ะสุดๆ อันนี้คือเป็นอะไรที่จะต้องมีถ้าหมดแล้วก็จะต้องซื้อแต่เนี้ยใกล้หมดแล้ว แต่ซื้อหาซื้อไม่ได้มันหมดเยอะแบบหมด หลายสาขาหาไม่ได้เลย ต้องซื้อตุนแน่ๆนะคะ ตัวนี้ โอ้ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะแบบชอบจริงๆ ตัวนี้นะคะ ราคาสูงนิดนึงประมาณ300 400แต่ว่าใช้นานจริงนานกว่ารุ่นปีที่แล้วชอบ Maybelline เนาะแต่ว่า Maybelline เนี่ยมันหมดไวกว่านี้อันนี้คืออยู่นานกว่านั้นอายแชโดว์ปีนี้นะคะ ก็จริงๆวันคนใช้อายแชโดว์แบบว่า อะไรก็ได้เหอะทาไปนะ ก็ชอบ Maybelline ชอบ L'Oreal ชอบทาไป แต่ว่าปีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเลยสำหรับอายแชโดว์สำหรับว่าคือไม่ได้ลองอะไรเยอะแยะด้วยแต่ว่า ประมาณเกือบๆปลายปีไปได้ตัวนี้มานะคะ คือ Naked นะคะ Naked เนี่ยว่ามี Naked 1และอันนี้น่าจะเป็นประมาณ Naked 4 1เนี่ยว่าใช้ทุกวันนี้ก็ยังใช้ Naked 1 อยู่มันแบบดีมากแต่จะมาพูดตอนนี้มันก็ไม่ใช่แล้ว Naked เนื้อมันดีอยู่แล้วนะคะ แล้วพอดีว่ามีโอกาสได้ซื้อตัวนี้มาใช้ก็เลยชอบเป็นที่สุดแห่งปีนี้ อายแชโดว์ของวานะคะ เป็นตัวนี้นะคะสำหรับ High End ราคาสูงหน่อย แล้วก็อีกตัวหนึ่งหยิบมาเป็น option ก็คือตัวที่ ราคาถูกหน่อยนะคะ ตัวนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ ก็คือของ Can Make 100 200 ประมาณ 180 200 บาทจากญี่ปุ่น แต่ที่ไทยมัน 280 นะคะ ก็ดีอ่ะ ตัวนี้ดีมากๆเลยนะ แบบมันวุ้งวิ้งทาง่ายละเอียดดูแบบสไตล์ญี่ปุ่นมากๆนะคะ ก็ใช้ในชีวิตประจำวันอะไรได้ง่ายๆเลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้สีเข้มไม่ได้ smoky ไม่มีนะคะ อันนี้ก็จะใช้แบบชีวิตประจำวัน ถ้าจะ smoky ก็ใช้อันนี้ประมาณนั้นนะอ่ะลืมอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นอายแชโดว์เหมือนกันนะคะ ของ L'Oreal นะ ชื่อรุ่นอ่านไม่ออกแล้วว่ามันเป็นเหมือนตัว cushion อย่างนี้นะคะ ว่าจะชอบใช้ตัวนี้ที่เป็นสีเข้มเป็นน้ำตาลเข้มสุดเลยนะ คือเอาไว้สำหรับทาใกล้ๆแบบชิดขอบตา ให้มันดูเหมือนคล้ายๆเป็นอายไลเนอร์ฟุ้งๆอ่ะ แล้วก็เอาแปรงเกลี่ยนะคะ เหมือนถ้าวันไหนแบบไม่อยากแต่งหน้าเยอะเอาเนี้ยเกลี่ยสีเดียวแบบเกลี่ยแล้วก็เอาสีขาวมุกอะเกลี่ยทับอีกทีหนึ่งคือมันดีเลยอะมันสามารถที่จะใช้ เดี่ยวๆได้เลยสวยเลยแบบสีวิ้งกำลังดีเลยประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าราคาจะสูงไปนิดนึงมั้งน่าจะ 200-300 บาทสำหรับแท่งเดียวไม่รู้มันจะใช้หมดเมื่อไหร่แต่ใช้มาสักพักหนึ่งก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะคะ ใช้ได้สำหรับอายแชโดว์ตัวนี้สำหรับคนที่แบบไม่ค่อยชอบที่จะแบบ ฉันใช้สีหลายๆสีไม่เป็นน่ะอะไรประมาณเนี้ยก็อันนี้เป็นสีเข้มสีเดียวที่ตบหางตาแล้วแบบดีเลยนะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นอายไลเนอร์ละกันอายไลเนอร์เนี่ยเหมือนคิ้วเลยก็คือ ปีนี้ออกมาเยอะมากจริงๆนะคะ ก็แบบ เยอะจนจะเยอะยังไงแล้วนะคะ ก็ <laughs> มันแล้วบอกเลยว่าทุกยี่ห้อมันเหมือนกันหมดเลยนะคะ นี่คือปีนี้ที่ว่าชอบใช้อยู่ทั้งหมดนะคะ 1 2 3 4 5 ยี่ห้อนะคะ มีอะไรบ้าง มี Kiss นะคะ Kiss น่ารักตรงที่มันมีลายจุดด้วยนะคะ แล้วก็มี 1028 นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นดำทอง Cosluxe นะคะ Cosluxe นี่คือใช้มาแบบ เยอะแล้วเป็น น่าไม่ใช่เฉพาะปีนี้เนาะ แล้วก็มีมีนะคะที่ว่ารู้จักปีนี้คือ MEE นะคะ มี แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็น ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นปีนี้ของปีนี้หรือปีที่แล้วของ Maybelline นะคะ ตัวนี้ Hyper Sharp ตัวเนี้ยแพงที่สุดในบรรดาอายไลเนอร์ทุกอันเลยนะคะ ว่าจำได้ราคาค่อนข้างสูง แต่ว่า มันพิเศษคือลักษณะของเนื้อสีอะไรเงี้ยเหมือนกันหมดตัวนี้พิเศษคือมันลักษณะหัวมันจะค่อนข้างที่จะแบนคือเนื้อมันจะแบนอันอื่นจะเป็นเหมือนดินสอแต่อันนี้จะแบนพอแบนเสร็จปุ๊บมันจะสามารถที่จะกรีดแล้วก็ถมพวกคนที่ต้องกรีดอายไลเนอร์หนาๆเหมือนว่าเนี่ยได้ดีมากนะคะ ตัวนี้คือเรียกว่าสมมติเต็ม10อ่ะก็เอาไป10อ่ะมันทุกยี่ห้อเลย แต่ว่าอันเนี้ยให้สัก11ด้วยเหตุผลที่ว่ามันใหญ่แล้วก็ สามารถที่จะกรีดแล้วเต็มเร็วกว่าคนอื่นเพราะมันมีช่วงแบนอยู่ใหญ่หน่อยนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่า ทุกยี่ห้อไม่ว่าจะยี่ห้อไหนอุ้ยหล่นไม่ว่าจะยี่ห้อไหนถ้าลดราคาแล้วเราพอใจซื้อนะคะ ได้หมดทุกยี่ห้อเลยนะคะ happy ทุกยี่ห้อจริงสำหรับอายไลเนอร์นะคะ ทุกคนก็น่าจะเห็นพ้องต้องกันว่า มันเหมือนกันจนแยกแทบไม่ออกนะจริงมี Lifeford แต่ว่าปีนี้ไม่ได้ลองใช้ Lifeford เลยไม่ได้ใช้ไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันมียี่ห้ออื่นมาให้ใช้ตลอดคือปีที่แล้วว่าชอบ Lifeford กับ Cosluxe แต่ปีนี้ได้ใช้หลายตัวเหมือนกันหมดเลยนะก็ เลือกได้อะไรก็ได้นะคะ ส่วนอายไลเนอร์แบบดินสอเนี่ยปกติว่าจะ ใช้ไม่ค่อยเป็นอะแต่ว่าพอปีนี้ว่าได้ลองใช้อายไลเนอร์แบบดินสอเพื่อที่จะไม่ได้ค่อยแต่งหน้าเยอะเหมือนอายุเยอะขึ้นอุ๊ยเป็นคำหยาบคายอายุเยอะขึ้นแล้วมันจะใช้แต่งหน้าน้อยลงมันก็เลยเหมือนแบบไม่ค่อยได้กรีดอายไลเนอร์เป็นสีเข้มๆแบบนั้นมากก็จะใช้เป็นแบบนี้ท้ายมันฟุ้งๆนะคะตัวนี้สำหรับปีนี้ออกมาเยอะเหมือนกันแต่ที่ว่าแบบชอบเนื้อชอบสีอะไรเลยจริงๆจะเป็นของ Cosluxe ค่ะซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าหมดเป็นหัวหมุน auto หมุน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 ขึ้นมาหมดแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ใช้หมดใช้พอลองปุ๊บใช้ต่อเนื่องจนหมดเลยแล้วนี้มันมาจากอีตัวแพ็คที่มันมีอายแชโดว์อะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะก็ตัวนี้ต้องเหลาเอานะคะ สีสวยมากตัวนี้ก็เอามาใช้นะเอามาใช้ต่อนะคะมันเป็นน้ำตาลที่ ที่ดูกำลังดีดูโกโก้ ดูไม่วิ้งวาวเกินไปอะไรเงี้ย ไม่ด้านเกินติดทนดีมาก เป็นอายไลเนอร์ของ Coslook แต่ว่ามียี่ห้ออื่นออกมาเยอะนะ แต่ก็ชอบยี่ห้อนี้นะคะสำหรับปีนี้มาสคาร่านะคะ ต้นปีว่าใช้ตัวนี้นะคะ ก็คือ L'Oreal Architect 4D เป็นอะไรที่ฮิตฮอตมาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็มีตัวหนึ่งที่ชอบใช้คือใช้อยู่ประมาณ 2 เดือนล่าสุดที่ผ่านมาเลย ปีนี้ว่ากลับชอบของจาก L'Oreal มากกว่า Maybelline ฮะ เพราะเป็นพวกมาสคาร่าของ Maybelline ออกมาพอสมควร แต่ปีนี้จะชอบของ L'Oreal มากกว่า แต่ L'Oreal ข้อเสียคือราคาแพงกว่า Maybelline แค่แหละ แต่คุณภาพน่าจะพอๆกัน แต่ว่าชอบจริงๆคือ ชอบ2ตัวนี้นะคะ คือเดี๋ยวนี้ออกอะไรใหม่มาเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกอย่างนั้นนะ แต่ว่าเนี่ยปีนี้ก็แฮปปี้กับ2ตัวนี้นะคะ ไปหาลองดูด้วยความพึงพอใจ Maybelline L'Oreal ใช้ได้ทั้งคู่นะคะ ก็เราไม่ต้องซีเรียสเรื่องมาสคาร่ากันมากนะคะ เพราะว่าสาวๆสมัยนี้ติดขนตาปลอมกันไปเลย มามาสคาร่างัดยังไงก็ไม่เท่าขนตาใช่ไหมตอนนี้ก็เลยจะมีขนตาปลอมมาพูดถึง 3 ยี่ห้อด้วยกันนะคะ ที่ว่าชอบใช้ในปีนี้นะคะ จริงๆแล้วว่าเป็นคนที่ซื้อขนตาปลอมจาก eBay นะคะ eBay จะอยู่ที่ประมาณ 70 บาทต่อ 1 กล่องแบบกล่องอ่ะมัน 1 กล่องมา 10 คู่จะมีประมาณ 70 บาท ว่าซื้ออย่างนั้นมาตุนเยอะมาก ก็เราก็จะเป็นแบบบางๆหน่อยอ่ะ ก็คือประมาณนี้เลยเหมือนอย่างนี้เลยที่ว่าซื้อมานะคะ ก็ใช้อยู่ช่วงหนึ่งใช้แล้วทิ้ง คือใช้คู่หนึ่งพอเอาออกก็ทิ้งได้เลย ไม่ต้องเสียดายมากตกคู่ละประมาณ2 บาท 3 บาท 5 บาทอะไรอย่างนี้โดยประมาณนะคะ แต่ว่าปีนี้มีบอกต่อส่งมาให้ลอง แล้วก็มีอายุมินะคะ ส่งมาให้ลอง ว่าชอบขนตาปลอมของอายุมิมากๆเลย มันใส่สบายติดสบายตาแล้วก็เบอร์มันไม่ใหญ่เวอร์เกินไปใช้แล้วติดแล้วดูแบบเป็นธรรมชาติก้านก็เล็กติดง่ายนะคะอายุมินี่คือแบบเฮ้ยดีอะซื้อที่ไหนไม่รู้เขาส่งมาให้เยอะมากจริงแต่ชอบมากเลยนะคะของอายุมินะคะ แต่ว่ากล่องนึงมีแค่5คู่นะก็จะไม่ได้แบบเยอะอะไรขนาดนั้นนะคะสำหรับบอกต่อเป็นขนตาปลอมคุณภาพที่ แพร่หลายมากๆ คนรู้จักเยอะนะคะ เขาส่งมาให้เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่ส่งมาจะเป็นค่อนข้างที่จะแบบอลังเน้นอลังมากอยู่ขึ้นอยู่กับรสนิยม ไม่ใช่ว่าไม่ดีมันดี คือก้านหรืออะไรอย่างเงี้ยดีเลยติดง่ายติดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะ แต่ว่า เลือกแบบเอา แต่สิ่งที่ love ที่สุดจริงๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นงานซื้อนะคะก็คือของ Coslook นะคะ ก็คือแบบ ซื้อมาคือชอบมันดูฟุ้งฟิ้งงุ้งงิ้งอะไรของเขาดีอ่ะ เป็นแบบเหมือนมันฟุ้งฟุ้งฟิ้งฟิ้งขายุงขายุงยังไงไม่รู้นะคะ ติดออกมาแล้วแบบเฮ้ยสวยมากสวยจริงๆชอบมากเลยอันนี้นะคะ มันอยู่ประมาณ4คู่ประมาณ300 บาทนะคะ แต่ว่าเวลามันแยกมาอันๆอย่างนี้ว่าไม่รู้ว่าเขาขายคู่เท่าไหร่ แต่ว่าที่ว่าเคยซื้อนี่คือ4คู่เบอร์404นะคะ4คู่ประมาณ300 บาท นั่นแหละชอบมากชอบขนตาปลอมอันนี้มากนะคะ ต่อไปนะคะก็มากันที่แก้มละกัน ว่าเป็นคนไม่ค่อยปัดแก้มอะส่วนใหญ่ก็จะแบบ shading ด้วย อะไรสีเข้มๆไปเลย ถ้าปัดจริงๆปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีที่ปัดแล้วใช้บ่อยมากจริงๆนะคะ ก็มีอยู่ตัวนี้ อันนี้นะคะเป็นของ Boots นะคะ เป็น Soft and Glory เนอะมันเป็นแบบเนื้อครีมใช้จนโอ้โห ตลอดเวลานะคะ ตัวนี้ใช้ตลอดเวลาเลยแบบเลือกเอาถ้าตัวไหนแต่งหน้าโทนชมพูจะใช้สีออกแดงถ้าไหนแต่งหน้าโทนส้มจะใช้สีออกส้มตัวนี้นะคะ มันสามารถที่จะเกลี่ยแล้วลื่นแล้วดีไม่คราบไม่อะไรเลย happy มากๆสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาประมาณ399 400นะ ถ้าจำไม่ผิด ดีมากมี3สีว่ามี3สีเลย แต่ก็ใช้หยิบได้อันไหนก็ใช้อันนั้นแหละนะ ก็ชอบ แล้วก็ที่ใช้ประมาณ2เดือนหลังๆมานี้นะคะ ยี่ห้อ Merlesca นะคะ ตัวนี้คือ OR 102 Sexy Cheek นะคะ มีทั้งชมพูและส้ม แล้วก็มีเป็นประมาณไฮไลท์ด้วย ก็เลยใช้อันเดียวเลยแบบ ใช้อย่างนี้เลย แล้วก็แบบปัดไฮไลท์ไปเลย อันเดียวจบเลยนะคะทั้งชมพูและส้ม คือว่าเป็นคน เน้นตาเน้นปากเนาะ ก็จะไม่ค่อยเน้นแก้มแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยจะแบบ เอาแค่เงาๆหรือว่า shading แล้วแต่นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ใช้บ่อยจริงๆสำหรับปีนี้ คิดว่าน่าจะหมดแล้ว ยังลิปสติกลืมได้ยังไง ลิปสติกจริงๆว่าอยากแยกคลิปไปเลยนะ เพราะว่าแบบมันมีหลายตัวที่อยากจะพูดถึงมาก ปีนี้เป็นปีที่วาทำแคมเปญ100 วัน 100 ลิปสติก 1 ปีแล้วยังไม่ครบ100เลยนะคะ ก็จะกำลังจะครบภายในสิ้นปีนี่แหละ ก่อนปีใหม่ต้องครบแน่นอนว่าจะทำนะคะ ลิปสีแดงประจำปีนี้ที่วายกให้ นั่นก็คือ Sephora ตัวนี้นั่นเองนะคะ เป็นลิปสีแดงที่วาให้เป็น the best of ลิปสีแดงประจำปีนี้ของวาเลยนะคะ ที่ชอบมาก ไม่อยากจะพูดมากไปดูในรีวิวแต่งหน้าที่เป็นแต่งหน้าปากแดง by Sephora นะคะ หาดูนะคะคลิปเบอร์ 19 นะคะของ Sephora แท่งเรียวๆหน่อยนะคะลิปสีชมพูที่เป็น the best สำหรับปีนี้ของวานะคะ ให้ตัวนี้ไปเลย YSL นะคะ สี เบอร์ 6 ไม่รู้ 6 หรือ 9 สีชมพูนะคะ เป็นลิปที่สามารถทาได้ทุกวันไปไหนก็ได้ สวยมากจริงๆตัวนี้ที่ว่าชอบ รู้สึกว่าใช้บ่อยหยิบ นึกอะไรไม่ออกใช้อันนี้ประมาณนั้น ลิปสีนูดนะคะ ที่ชอบมากสำหรับปีนี้นะคะ ก็คือยกมา 2 อันได้ไหม อันนี้มันไม่นูดแต่ว่าเอามาก่อนนะคะ ตัวนี้คือ 925 นะคะ Maybelline นูดน้ำตาลแบบโอ้โหสวยมากจริงราคาแบบก็ดีด้วยนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ลิปสีนูดนะคะ แต่เป็นลิปสีน้ำตาลค่ะ คือน้ำตาลจริงๆ เป็นสีที่สวยมากนะคะ ตัวนี้เป็นลิปอะคริลิกนะคะ จาก 4U2 นะคะ ตัวนี้มันเพิ่งออกมาแบบไม่นานนี้เอง แต่ว่าชอบมากเลยอะจะให้เป็นลิปที่แบบ ดีมากๆถูกและดีประจำปีนี้คือมันต้องติดโผหลายๆโผของทุกๆคนแน่ๆนะคะสำหรับลิปอะคริลิกเขามีหลายสีมากๆประมาณ20สีแล้วนะแต่ว่านี่คือเป็นสีใหม่ที่ออกมาค่ะสีนบลักเป็นสีแบบร่วมกับ Blogger นี้เบอร์19นะคะว่าชอบสีนี้ที่สุดในบรรดาสีของ Blogger ทั้งหมดแล้วก็ชอบที่สุดในนี้รุ่นนี้เลยเพราะว่ามันเป็นสีน้ำตาลเป็นลิปที่ถูกและดีจริงๆพอทาเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะมีกลิ่นหน่อยๆว่าก็ไม่ค่อยชอบกลิ่นแต่มันก็ราคานี้อะนะประมาณ100 100 150ก็ซับทิชชู่ออกนะคะก็ถือว่าโอเคและสิ่งสุดท้ายนะคะที่ขอพูดถึงนิดนึงสำหรับปีนี้นะคะก็คือ คอนแทคเลนส์นั่นเองค่ะปีนี้นะคะมีคอนแทคเลนส์ส่งมาให้วาใช้ ค่อนข้างเยอะมากจริงๆนะมีหลายยี่ห้อนะคะแต่ที่ชอบมากสำหรับปีนี้ที่รู้สึกว่าใช้แล้วชอบจริงๆนะคะก็คือของ Famous Lens นะคะก็ขอบคุณ Famous Lens มากๆด้วยที่ส่งมาให้วาตลอดเลยนะคะที่ชอบที่สุดของวาในปีนี้เลยนะคะชอบใช้มากๆนั่นก็คือรุ่น Coconut Brown แต่ใส่แล้วแบบ ดูเป็นสีน้ำตาลแล้วตาดูแบบโอ้โหพูดไม่ถูกเลย นั่นแหละค่ะก็ชอบสีนี้อันนี้มากๆนะคะสำหรับปีที่ผ่านมาแฮปปี้ที่สุดเลยแปรงแต่งหน้าที่ใช้บ่อยที่สุดนะคะก็ Real Technique นั่นเองนะคะอันนี้ไม่ได้ล้างนะเยินนิดนึงนะคะก็ ชอบมาก Real Technique มีความรู้สึกว่ามันเป็นแปรงที่ดีราคาโอเคมากๆนะคะสำหรับปีนี้ก็ชอบใช้มีซื้อมาอีกเยอะมากเดี๋ยวจะทำรีวิวเปิดกล่อง Real Technique ให้ดูอีกทีนึงนะคะก็สำหรับคลิปนี้ว่าคิดว่าน่าจะพอแหละเป็นคลิปที่น่าจะยาวมากที่สุดของปีนี้แล้วนะแล้วก็เป็นคลิปที่น่าจะถูกใจหลายคนนะน่าจะมีคนรอดูอยู่นะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้วาด้วยนะคะอย่าลืมกด
ก็
subscribe เพื่อนๆกันจะได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะสำหรับปีหน้าเนี่ยวาพยายามจะทำคลิปให้ได้เยอะที่สุดนะมีคนถามนู่นถามนี่มาเยอะวาก็จะทำคลิปเรื่อยๆแล้วกันนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามพูดคุยกันได้นะคะที่เพจ
วานะ
Aiwa นังนู๋วานะคะในคลิปนี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขสันต์วันปีใหม่ด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ
คะ